เมื่อไหร่ควรจะมีพนักงานคนแรกในการทำธุรกิจคุณ
เอ่อ สำหรับกิฟนะ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดกิฟย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย แล้วกิฟเริ่มทำทุกอย่างใหม่ตั้งแต่แรกเลยอะ
อืม
กิฟจะยังไม่รับพนักงานมา จนกว่ากิฟจะจด คือกิฟต้อง กิฟต้อง คือสิ่งที่กิฟทำคือกิฟ track ทุกอย่างว่ากิฟทำอะไร ตื่นขึ้นมากิฟลงคอนเทนต์ เอ่อ กิฟสมมุติกิฟไปทำงาน กิฟทำหน้าที่นี้ กิฟจะจดทุกอย่างสิ่งที่กิฟทำ และถ้าเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่มันเหมือนกันทำด้วยกัน ทำเหมือนกันทุกวัน ไม่มีอะไรที่แบบตื่นเต้นเลย ต้องทำแบบนี้ทุกวันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วกิฟจะรู้เริ่มเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย อันเนี้ย เราอนาคตเราน่าจะหาคนเนี่ยมาก๊อปปี้ตรงเนี้ย สิ่งที่เราทำได้ และเราหน้าที่ของเราคือเราต้องไปหาเงินเพิ่มที่จะมาจ่ายคนนี้ และต้องบวกกำไร
อืม
คือเมื่อไหร่ก็คือต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มลงตัวแล้ว มันเริ่มเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วทุกวันโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ กิฟเปิดร้านอาหาร แล้วกิฟเสิร์ฟเองนะตอนแรก กิฟเป็นคนเสิร์ฟเอง
อืม
กิฟเป็นคนวิ่งเอาอาหารเอง กิฟเป็นคนจ่ายตลาดเอง กิฟเป็นคนทำบัญชีเอง กิฟเป็นคนสั่งของเอง กิฟเป็นคน เอ่อ ติดต่อนู่นนี่นั่นทุกอย่างเอง ติดต่อเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องการติดต่อเนี่ย มันยังคงต้องมีการใช้ skill บางส่วน ซึ่งถ้าเรา train เอาพนักงานใหม่เข้ามาตอนเนี้ย มันน่าจะยังไม่ work
อืม
หรือการดูแลลูกค้า การดูแลลูกค้ากับการที่เป็นคนเสิร์ฟเองอันนี้ต่างกันนะ ดูแลลูกค้าอาจจะในส่วนที่ว่าเออไปเช็คว่าลูกค้าโอเคไหม อยู่ในส่วนของเอาตัวเองดึงดึงออกมาจากวงวงวงสมมติแต่ก่อนเราเป็นคนต้องเสิร์ฟ เราดูแลลูกค้าด้วย เราต้องเสิร์ฟด้วย เราต้องทำทุกอย่างด้วย อันนี้มันเริ่มเยอะแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดยอดของเราเนี่ย
อืม
มันอยู่ในจุดที่ว่ามันมีกำไรนิดนึง ที่เราพอสมมติเราจ้างเงินเราจ้างคนมาเนี่ย เราต้องจ้างเขาในราคาสมมุติ สองหมื่น บาท
อืม
คือในในบัญชีของเราเนี่ย ตอนปิดบัญชีเนี่ย มันยังคงต้องมีเงินเหลือ สองหมื่น บาท หรือมากกว่านั้น และเราถึงเอาคนใหม่เข้ามา
อา
ถ้าเกิดเราเอาคนใหม่เข้ามาเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีเงินตรงเนี้ย มันต้องไปหาคนใหม่แล้ว หน้าที่ของเรา เราต้องไม่ให้เงินก้อนนี้หายไป
อืม
โดยที่เราจะต้องดูแลลูกค้าให้ดีขึ้น เราจะต้องทำ marketing ให้ดีขึ้น หรือเราจะต้องประหยัดต้นทุนในการที่จะทำ เอ่อ ซื้อของมากขึ้น หรือการทำอะไรที่มันเพิ่มขึ้น ลดอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัว สองหมื่น เนี้ย มันเป็น สี่หมื่น ให้ได้ อันนี้คือ goal แรก คือบางคนเนี่ยคิดว่าเปิดร้านปุ๊บต้องจ้างเลยทั้งหมด ซึ่งมันอาจจะได้นะคุณอิงในสเกลที่ใหญ่ๆ
อืม อืม
คนเขา
อืม ๆ
ทุนแบบ สามสิบ ล้าน ใช่เปล่า เขาเปิดขนาดนั้นเขาก็ต้องมี
อืม
manager เขาก็ต้องมี เอ่อ เอ่อ ตำแหน่งต่างๆ
อืม อันนั้นมันเงิน เงินมันเยอะเนาะ เงินมันเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ว่ากิ๊บอยากจะมอง
อืม
กิ๊บไม่อยากให้มองว่าเขาเริ่มต้นเงินเยอะแล้วมันดีเสมอไป คือการเริ่มต้นด้วยเงินต้นทุนที่เยอะเนี่ย
ถูก
ความเสี่ยงมันก็เยอะ ถูกไหมคะ ความเสี่ยงมันเยอะปั๊บเนี่ย
อืม
ความกดดันมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มต้นตั้งแต่
Pressure มันสูง
เออ คุณเริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม
ข้อดีคือความกดดันคุณน้อย คุณลองเสี่ยงอะไรคุณก็เสี่ยงได้
อืม
ความเสี่ยงของคุณเนี่ย
อืม
คือคุณอยากจะลองเล่นทำ คือคุณมี คุณมีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรกับธุรกิจของคุณมากกว่าการที่คุณถูกบังคับแล้วว่าคุณจะต้องทำแบบนี้เท่านั้น เพราะว่าคุณจะต้องได้เงินก้อนนี้มาไปจ่ายธนาคาร มาจ่ายหนี้ธนาคาร มันต่างกัน ความ ความกดดันมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับคนตำแหน่งต่างๆเนี่ยของคนที่มีทุนแบบ สามสิบ ล้านหรือ ยี่สิบ ล้าน สิบ ล้านอัพเนี่ย เขาก็จะต่างกับคนที่ ที่เริ่มตอนแรก แต่ถ้าถามกิฟว่าเริ่มตอนแรกคนแรกเลยเนี่ย ถ้าเกิดกิฟย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย กิฟจะเริ่มต้นตอนที่เรารู้สึกว่าร้านของเราเนี่ยมีกำไรแล้ว และกำไรของเราเนี่ยมันเพียงพอที่จะไปจ้างคนอีกคนหนึ่งมา แล้วกฎคือทันทีที่เราจ้าง เราต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยช่วยเราหาเงินให้มากกว่าเงินที่เราจ้างเขาไป
อืม
การที่คนมองว่าการที่เราจ้างพนักงานเนี่ย มันอาจจะเป็นการ มันอาจเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่ง การที่เราจ้างพนักงานจะมองว่ามันเป็น มันเป็นค่า ถ้าเราจะไม่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายเลย คือพนักงานคนนี้จะต้องทำให้เราประหยัดเวลาให้เรา ทำให้เราไปหาเงินเพิ่มได้มากกว่าเดิม คือต้องทำให้เรารู้สึกว่ามันโคตร มันโคตรแบบ มันโคตรดีที่มีเขาอะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้เรามีเงินน้อยลง แต่เขามาเพื่อช่วยทำให้เรามีเงินมากขึ้น มันจะต้องเป็นฟีลที่เรา
อืม
ที่เรา ที่เรา เอ่อ ควรจะเลือกพนักงานมา แบบ